นี่หลังบ้านป้าก้อยนะคะเนี่ย นี่นะคะ วันที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ นี่ เราปลูก ต้นกล้วยไม้เราไม่ต้อง พึ่งกาบมะพร้าวนะคะกาบมะพร้าวแพงค่ะ ป้าก็ใช้แช่น้ำเอาเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะมันแตกออกมาเนี่ย นี่ค่ะกำลังแตกออกมาเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็กำลังเบ่งบานเลยค่ะนี่โอ้โห วันที่รอคอยนะคะเนี่ย โอ้โหมันผ่าน winter มานี่มันจะเก่งมากเลย เนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะดูผลงานของป้าก้อย ป้าก้อยเฝ้ารอมันค่ะ อันนี้ป้าก้อยก็ทำอันนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ วันนี้ทำอันนี้อันนี้ ก็ต้นไม้บ้านป้าก้อยนะคะ ยังไงเราก็ไปขึ้นเขากันเลยค่ะ แหมมันอยากจะโชว์ดอกไม้เพื่อนๆดูเห็ดยักษ์นะคะนี่โอ้โห ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าตะกร้าป้าอีกค่ะ โอ้โห ใหญ่อะไรขนาดนี้ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ดู โอ้โหใหญ่กว่ามือป้าอีกอะโอ้โห เห็ดยักษ์ค่ะ เห็ดหลินจือมันขึ้นหลายที่จังเลยตรงเนี้ย ตรงนู้นโอ้โหอันเบอเริ่มเทิ่มเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อากาศดีมากเลย เดี๋ยวป้าจะพา ขึ้นไปดู เห็ดว่าเห็ดมันออกหรือยังนะคะ ยังไง เป็นครั้งแรกที่ป้าจะขึ้นเขานะคะ เรามาชมบรรยากาศก่อนค่ะ ว่าอากาศมันดีแล้วทุกอย่างมันจะดีหมด ก็คุณลูกกับคุณสามีก็ตัดหญ้ากันนะคะ ก็วันนี้สนามหญ้าก็จะสะอาดหน่อยหนึ่งโอ้โห อ๋อเขายังเอาดอกไม้ไว้ให้ป้าค่ะอีมุมนู้น นู้นเดี๋ยวเราจะขึ้นในบนเขานู้นเลยนะคะ รอคุณสามี จัดทำอะไรก่อนเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวป้าจะพาไปดูป่าเห็ดกันว่ามันมีเห็ดตะมุตะมิขึ้นหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเราโชคดีอาจจะเจอ เห็ด นะคะ วันนี้ป้าตื่นมาอากาศดีแล้วก็ ปลูกต้นไม้เป็นอันดับแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ พอแดดดีปุ๊บ พอมีแดดปุ๊บดอกไม้จะสวยทันที นี่ค่ะปีหน้าก็ คาดว่าตรงนี้จะสวยมากเพราะว่า ป้าได้เตรียมปลูกต้นไม้สำหรับปีหน้าแล้ว ก็เดี๋ยวพอหิมะมันมาปุ๊บ มันก็จะไปพอหิมะไป พอหิมะไป ดอกอันนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาละ ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนเขากันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ต้นแอปเปิลค่ะ โอ้โห ดอกตะมุตะมิ ชาวบ้านเขาดอกเต็มต้นแล้วของเรายังเพิ่งจะออกดอกตะมุตะมิค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเชอรี่กัน เชอรี่ออกดอกเต็มเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เชอรี่นะคะ ขอให้ออกลูกนะคะเนี่ย ขอให้ติดลูกนะ ป้าปลูกอะไรไม่ค่อยได้กินซะด้วย นี่ค่ะ หวังว่าจะได้กินลูกนะคะ ปลูกอะไรไม่เคยติดลูกเลย งั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตป่าเห็ดกันค่ะ ก่อนเข้าป่าเห็ดนะคะ โอ้ยหอบเลย มาแล้วค่ะพระเอก กว่าจะมาได้เพราะคุณ ต้นบลูเบอร์รี่ก็ออกดอกแล้วค่ะ พร้อมที่จะมีลูกให้เราเก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะมาถึงแล้วป่าเห็ดเรา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามันมีตะมุตะมิหรือยังนะคะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆคราวที่แล้วเรามาสตาร์ทแถวนี้ก่อนเลยอ่ะมันขึ้นแล้วนะคะ เอ้ยตอนที่ป้ามาจากไทย ประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะมันขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้มันยังไม่มีโผล่มาเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดู เห็ดผึ้งขาลายข้างบนนั้นเผื่อมันจะ มาเร็ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะคะข้างบนนู้นน่ะ นู้นนะข้างบนนู้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆเขายังไม่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นดูว่าไอ้ผึ้งขาลายมันขึ้นหรือยังนะคะ นู้นเราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ ไปเป็นเพื่อนป้าก้อยนะคะไปชมด้วยกัน ค่ะ โอ้ยหอบหลายแฮกเลยค่ะ ก็คุณสามีเขา ไปเดินออกกำลังกายแล้วก็ให้เขาเดิน เราก็มาเข้าป่าเห็ด คิดถึงป่าเห็ดค่ะ ดูนะคะ ยังไงถ้ายังไม่เจอเห็ดก็อย่าว่ากันนะคะชมป่าไปก่อน โอ้โหหอบใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆมา ลองว่าปีนี้จะขึ้นเขาไหวไหม โอ้โหหอบเลย ขนาดขึ้นมาไม่สูงนะคะเนี่ย จะไหวไหมเนาะ หัวเข่ารู้สึกเสียวแป๊บๆก็ ยังไม่มีอะไรนะคะตอนนี้มีแต่ขี้มูดนะคะ คราวที่แล้วป้ามาเกือบจะเลทเพราะว่า ผึ้งขาลายเขาโอ้โหขึ้นสะพรั่งไปหมดเลย ปีนี้เรามาเร็วนะคะวันนี้ ปีนี้เรามาเร็วเพราะว่าเราอยู่กับพื้นที่ คราวที่แล้วป้ามาจากไทย วันแรกก็ขึ้นเขาเลย โอ้โหได้เห็ดเป็นตะกร้าเลยอะ ประเดิมตะกร้าใหม่มาจากประเทศไทยเลย นู่น ต้องปีนขึ้นไปสูงๆนะคะแต่ว่าวันนี้ป้าคงจะไม่ปีนนะคะ ก็มาพาเพื่อนมาชม ให้หายคิดถึงกันว่า ป่าเห็ดเราตอนนี้ มีสภาพยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ เนี่ยป่าเห็ดเรา แต่ป้าก็เตรียมพร้อมนะคะตะกร้า กับอาวุธเต็มพร้อมเลย นู่นนะคะถ้าเราปีนเข้าไปต้องชันๆนู่นเลยล่ะค่ะ โอ้โหแต่วันนี้วันแรก หืดขึ้นคอค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ ดูบรรยากาศในป่าไปก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ หญ้ามันก็กำลังขึ้น ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วมั้งเนี่ย ทุ่มกว่าขึ้นมาอยู่บนเขาค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้ดูบรรยากาศบนเขาไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าเมื่อกี้ป้าผ่านตอนนั้นมันมีเห็ดอะไรมันขึ้น แล้วก็ได้แต่ชมเขาอะค่ะ ไม่กล้าเก็บเขามากินหรอก ก็พามาชมในป่า ว่ามีอะไรบ้าง ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลย เห็ดยังไม่ออกแล้วก็ได้มาอัปเดตในป่า นะคะ คราวที่แล้วตรงนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลย เห็ดทั้งนั้น นะคะ ยังไงก็ รอติดตามกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะป่าเห็ดเรา แถวนี้ป่าเห็ดผึ้งขาลายทั้งนั้นเลยเนี่ย ถ้ามันขึ้นมันจะสะพรั่งไปหมดเลย ยังไงป้าก้อยขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะ วันนี้ก็สงสัยจะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวป้าก้อยก็จะลงมาทางนู้นละเดี๋ยวเราก็จะดูวิวไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะเพื่อนๆเราไม่ว่ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็ดูป่าไปก่อน ปีที่แล้วแถวเนี้ยเห็ดเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยใต้ต้นไม้นี่นะคะเต็มไปหมดเลย แต่ปีนี้แหละเรารู้ที่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเยี่ยมเยียนเขาล่ะ นะคะแต่วันนี้เขายังไม่มา เราก็ อัปเดตสถานที่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ นะคะ แต่ถ้าตีเข้ามาด้วยนะ แถวนี้วันนี้ป้าเอา ตะกร้าใบนี้มาค่ะ ตะกร้าว่างเปล่าเลยนะคะตอนนี้ ยังไงป้าก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจถึงไม่ได้เห็ดเราก็ เราได้มาเยี่ยมชมป่า ขอขอบพระคุณมากค่ะ ทุกกำลังใจ แต่ถ้าตีมาด้วยตีก็จะพาเก็บนู่นเก็บนี่เก็บผักนู่นผักนี่อันนั้นก็กินได้ป้าอันนี้ก็กินได้ อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะเนี่ย เขากำลังจะออกดอกให้เรา กำลังออกลูกออกดอกค่ะตอนนี้ แล้วแต่สถานที่ตรงไหนหิมะไปเร็วมันก็จะออกดอกละ นี่ค่ะ ทางขึ้นป่าเห็ดเรา นู่นนะ เราก็จะมาดูป่าของเราแหละ แต่ยังไงเดี๋ยวป้าก็ต้องเดินลงนะให้คุณสามีเขาไปออกกำลังกายคนเดียว นะคะ อย่างน้อยๆเราก็ได้มาดูว่าเห็ดเราขึ้นหรือยัง แต่ปีที่แล้วตอนป้ามานะโอ้โหแถวนี้เห็ดมันกำลังขึ้นเลย แถวเนี้ย เห็ดเหลือง เห็ดมันปูเขาก็จะขึ้นตรงแดดก่อนนะคะ ตรงไหนแดดจัดๆเขาก็จะขึ้นตรงนั้นแหละโผล่แพมขึ้นมา โอ้ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นแบบ เห็นแล้วสนุกสนานในการเก็บเห็ด นะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ เอาละค่ะแค่นี้นะคะป้าก้อยขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆดูเห็ดยักษ์นะคะนี่โอ้โห ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าตะกร้าป้าอีกค่ะ โอ้โห ใหญ่อะไรขนาดนี้ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ดู โอ้โหใหญ่กว่ามือป้าอีกอะโอ้โห เห็ดยักษ์ค่ะ เห็ดหลินจือมันขึ้นหลายที่จังเลยตรงเนี้ย ตรงนู้นโอ้โหอันเบอเริ่มเทิ่มเลย